สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปักแรกในเดือนกันยายนนี้นะครับว่าในเรื่องการงานการเงินและความรักจังหวะในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปักแรกนี้คุณได้ไพ่พระเทวฤาษีได้ไพ่พระวิษณุกรรมและได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพต้องขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปักแรกในเดือนกันยายนนี้ไว้เลยทีเดียวนะครับว่าในช่วงจังหวะเวลานี้การงานของคุณนั้นจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับจะมีผู้บังคับบัญชาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสำคัญของคุณจะมอบหมายงานต่างๆให้คุณนั้นได้เริ่มอะไรใหม่ๆและตัวคุณนั้นก็จะทำแล้วประสบความสำเร็จได้ดีเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งหากใครทำงานที่เกี่ยวกับการทำงานกันเป็นทีมจะมีความรักความสามัคคีจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลอุดจุดบอดซึ่งกันและกันและจะทำให้ทีมของคุณนั้นทำงานให้ประสบความสำเร็จในโครงการต่างๆได้เลยทีเดียวถึงความสำเร็จนั้นสำหรับบางคนของชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้ก่อร่างสร้างตัวในสิ่งใหม่ๆที่อาจจะไม่เคยทำมาก่อนแต่ตัวคุณนั้นก็จะทำแล้วประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีอยากจะบอกชาวลัคนาราศีพฤษภแบบนี้นะครับว่าในช่วงจังหวะเวลาในปักแรกนี้ขอให้คุณนั้นพยายามที่จะลงมือทำพยายามที่จะขวนขวายโอกาสในจังหวะดวงดีๆโชคดีๆของคุณในช่วงนี้เอาไว้คิดอะไรอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำจังหวะเวลานี้ความผิดพลาดหรือจังหวะฟุกๆหรือโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณแต่ถ้าหากคุณไม่เริ่มทำคุณก็เหมือนจะเป็นคนที่ปล่อยโอกาสดีๆผ่านพ้นไปในชีวิตคุณทำให้คุณนั้นอาจเสียใจหรืออาจจะเสียสิ่งดีๆที่ควรจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้มีคนคอยเกื้อหนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆและเป็นจังหวะที่ดีที่จะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้พินิจพิจารณาให้ดีว่าในเรื่องของการงานนั้นคุณควรที่จะลงมือทำแค่ไหนคุณควรที่จะใส่ใจมันแค่ไหนหากคุณใส่ใจและเต็มที่กับงานตรงนั้นรับรองได้ว่างานของคุณจะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปักแรกในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่พระนางสุรสวดีคุณได้ไพ่เทพจันทร์และรจนากับสังทองแสดงให้เห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปักแรกนี้คุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถการเงินของคุณนั้นยังมีโอกาสที่จะได้จากความสามารถของคุณเป็นหลักอยู่นั่นเองนะครับแต่ตัวคุณนั้นอาจจะมีความลังเลในเรื่องของการใช้เงินในบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะชอบช้อปปิ้งซื้อของให้กับตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของสวยๆงามๆการเงินของคุณในช่วงนี้มีโอกาสที่จะต้องใช้ไปกับในการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของคุณบางคนนั้นอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนอยากจะไปปรับปรุงตัวเองไปเสริมโงเ่เฮงหรือว่าไปทำศัลยกรรมเพื่อเสริมบุคลิกภาพทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตหรือได้รับโอกาสในสังคมที่ดีขึ้นก็เลยอยากจะบอกว่าในช่วงปักแรกนี้คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถมีความรับผิดชอบมีโอกาสที่จะทำมาหากินอะไรได้ในหลายสิ่งหลายๆอย่างและก็จะได้รับผลตอบแทนมาอย่างที่คุณตั้งใจเพียงแค่ว่า ในบางอย่างนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะต้องเลือกหรือคิดในการที่จะใช้จ่ายอะไรมากสักนิดหนึ่งทำให้คุณนั้นมีความลังเลใจเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งต่างๆความสวยความงามที่ให้กับตัวเองหรือคนรอบข้างแต่ก็ไม่วายที่มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับสิ่งที่คุณจะเสริมแต่งให้บุคลิกภาพของคุณดีขึ้นเพื่อเพิ่มช่องทางในเรื่องของการหาเงินนั่นเองนะครับก็อยากจะบอกว่าโดยภาพรวมโดยสรุปแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการเงินนั้นถือได้ว่าคุณยังมีโชคที่ดีมีโอกาสที่ดีเพียงแค่ว่าคุณจะต้องบริหารทางการเงินให้ดีวางแผนทางการเงินให้ดีการเงินของคุณนั้นก็จะไม่ลดน้อยถอยลงหรือด้อยไปกว่าเดิมอย่างแน่นอนต่อไปเป็นในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักแรกในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่พญาสุครีพได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์และได้พระอสุรินราหูสำหรับคนโสดนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะจับผิดกับคนใกล้ตัวอยู่พอสมควรนะครับการที่จะคบใครหรือการที่จะเลือกใครมาสักคนนึงอาจจะมีเรื่องเงื่อนไขในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเครียดค่อนข้างที่จะต้องเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวในการคัดคนที่จะเข้ามาหาตัวคุณเพราะไม่อย่างนั้นแล้วหากคุณรับมาอาจจะทำให้คุณนั้นเสียอกเสียใจในภายหลังก็ได้การที่คุณหวาดระแวงการที่คุณนั้นคอยจับผิดก็อาจจะมาจากคุณไม่แน่ใจในตัวเองซะมากกว่าเพราะว่าอาจจะมีรอยแผลในใจหรืออาจจะมีความบอบช้ำในใจที่เคยผ่านมาช่วงนี้คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอเจอกับคนต่างชาติต่างภาษาเช่นเดียวกันแต่อย่างไรเสียก็อยากจะให้ค่อยๆคบหาดูใจไปอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะอาจจะทำให้คุณนั้นโดนปิดบังซ่อนเร้นอาจจะทำให้คุณนั้นเสียใจในภายหลังได้สำหรับคนที่มีคู่ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนๆอะไรอยู่ระหว่างคุณกับคู่ของคุณและทำให้คุณหรือคู่ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะระแวดระวังหรือค่อนข้างที่จะต้องเรียกว่าคอยเช็คคอยตามติดคอยดูว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่บางคนนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของเศรษฐกิจหรือมีความกังวลในการที่จะประสบความสำเร็จของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องการหาเงินหรือมีเงื่อนไขทางการเงินในการประกอบชีวิตคู่ทำให้คุณนั้นอาจจะมีความเครียดมากไปสักนิดหนึ่งแต่อยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นความรักของคุณนั้นตอนนี้ยังอยู่บนในเงื่อนไขต่างๆนานาคุณอาจจะต้องโฟกัสไปที่ในเรื่องของการงานการเงินที่ดีซะก่อนสำหรับคนที่ยังไม่ตกลงปรงใจแต่ถ้าหากเป็นภรรยาอยู่แล้วเป็นคู่รักที่แน่นอนอยู่แล้วต้องบอกว่าพยายามที่จะต้องเชื่อใจกันให้เยอะนะครับพยายามที่จะมีโอกาสที่จะได้พบเจอเจอกับคนต่างชาติต่างภาษาและในเงื่อนไขที่คุณมีความกังวลใจในเรื่องของการเงินนั้นขอให้คุณมีความตั้งใจมีความขยันรับรองการเงินของคุณนั้นจะเสริมสร้างให้ครอบครัวของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองและนี่ก็คือดวงชะตาในเรื่องของการงานการเงินความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปักแรกในเดือนกันยายนนี้ครับ